ในปี 2026 ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในวงการยุทโธปกรณ์ด้วยการเปิดตัวระบบจรวดหลายลำกล้องที่ถูกพัฒนาขึ้นเองภายในประเทศ ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศและการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพไทยในยุคใหม่ ระบบดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านวิศวกรรมของชาติ แต่ยังเป็นหมุดหมายสำคัญขององค์การพึ่งพาตนเองทางการทหาร ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ไทยวางไว้มาอย่างยาวนาน ระบบจรวดหลายลำกล้องที่ถูกพัฒนาขึ้นนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีทหารของประเทศไทย โดยมีการร่วมมือกับกองทัพบกไทย วิศวกรผู้เชี่ยวชาญและบริษัทเอกชนด้านอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ในประเทศ ระบบนี้ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับใช้ได้ในสภาพแวดล้อมและภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ระบบจรวดดังกล่าวติดตั้งบนยานล้อยาง 8x8 หรือ 6x6 ที่ผลิตในประเทศมีความสามารถในการเคลื่อนที่สูงและสามารถเข้าออกพื้นที่ได้รวดเร็ว โครงสร้างของแท่นยิงสามารถบรรทุกจรวดได้ถึง 12 ท่อต่อ 1 ชุดยิง ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากพอสำหรับการยิงสนับสนุนในระยะไกลหรือการโจมตีเป้าหมายเป็นบริเวณกว้างภายในเวลาอันรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นของระบบนี้คือการบังคับควบคุมและการยิงจรวดที่สามารถดำเนินการได้จากภายในห้องควบคุมที่ปลอดภัย โดยอาศัยระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ทันสมัย ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นโดยวิศวกรไทย ระบบสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการบัญชาการและควบคุมแบบรวมศูนย์ของกองทัพ เพื่อประสานงานกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธระบบสามารถใช้จรวดขนาดต่างๆ ตั้งแต่ขนาด 122 มิลลิเมตร ไปจนถึงขนาดใหญ่ 300 มิลลิเมตร แล้วแต่ภารกิจโดยจรวดที่ใช้สามารถบรรทุกหัวรบหลากหลายชนิด ทั้งแบบระเบิดแรงสูงแบบทั่วไปหัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบสังหารบุคคลแบบกระจาย ซึ่งถูกออกแบบเพื่อให้ตอบสนองต่อสถานการณ์การรบที่หลากหลาย เช่นการสกัดกั้นข้าศึก การสนับสนุนการโจมตี หรือการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ จรวดแต่ละลูกสามารถยิงได้ไกลตั้งแต่ 20 กิโลเมตร ไปจนถึงมากกว่า 120 กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ครอบคลุมสนามรบขนาดใหญ่ โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนขององค์การยิงที่ต่ำ ทำให้ระบบมีความแม่นยำสูงเมื่อใช้งานร่วมกับระบบระบุตำแหน่งแบบ GPS และระบบชี้เป้าด้วยเลเซอร์หรือ UAV ที่ทำหน้าที่ส่งข้อมูลจากแนวหน้า การพัฒนา MLRS ของไทยในปี 2026 นั้นไม่ใช่เพียงแค่การเลียนแบบเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่มีการคิดค้นปรับปรุงและดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงของกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบระบบระบายความร้อน ระบบกันสะเทือนและระบบไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้ในสภาพอากาศร้อนชื้นแบบไทยโดยเฉพาะ การทดสอบระบบดังกล่าวได้ถูกดำเนินการในหลายพื้นที่ของประเทศไทย เช่นสนามยิงทุ่งฝนจังหวัดลพบุรีและพื้นที่ทดสอบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถของระบบในการทำงานจริงในสภาวะที่ใกล้เคียงกับสนามรบ การยิงจรวดสามารถดำเนินการภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากการเข้าประจำที่ พร้อมทั้งสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วหลังยิง ซึ่งลดความเสี่ยงจากการตอบโต้ของศัตรู หนึ่งในเป้าหมายขององค์การพัฒนาอาวุธชนิดนี้คือการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ ซึ่งนอกจากจะประหยัดงบประมาณของรัฐแล้ว ยังช่วยสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศให้เติบโต โดยมีการสร้างงานในภาควิศวกรรม การผลิตและการซ่อมบำรุงระบบ MLRS แบบครบวงจร ระบบดังกล่าวยังสามารถต่อยอดไปสู่การส่งออกในอนาคต โดยมีหลายประเทศเพื่อนบ้านให้ความสนใจในการร่วมมือหรือจัดซื้อระบบนี้จากประเทศไทย ซึ่งถือเป็นการเพิ่มบทบาทของไทยในฐานะผู้ผลิตอาวุธในระดับภูมิภาค ด้านความปลอดภัยในการใช้งานระบบถูกออกแบบให้มีมาตรฐานสูงมีระบบตรวจสอบและเตือนภัยล่วงหน้า ระบบตรวจจับความร้อนและระบบป้องกันอัคคีภัยแบบอัตโนมัติ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถใช้งานในสถานการณ์จริงได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อกำลังพล การฝึกอบรมสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับระบบนี้ก็ถูกวางแผนไว้อย่างรัดกุม โดยมีการจัดอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในศูนย์ฝึกพิเศษที่มีอุปกรณ์จำลองสถานการณ์จริง ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัยขององค์การใช้งาน ในแง่มุมทางยุทธศาสตร์ระบบจรวดหลายลำกล้องนี้เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญยิ่งในการรักษาความมั่นคงของชาติ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยคุกคามจากต่างประเทศ หรือการรับมือกับภัยคุกคามภายใน เช่นกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน หรือภัยพิบัติที่ต้องการการสนับสนุนทางด้านยุทธวิธีอย่างเร่งด่วน ระบบนี้ยังสามารถนำมาใช้ในภารกิจที่ไม่ใช่การรบ เช่นการยิงอุปกรณ์กู้ภัยการส่งสัญญาณในพื้นที่ห่างไกล หรือแม้แต่การทดลองด้านอวกาศในอนาคต หากมีการดัดแปลงหัวจรวดและระบบนำทางให้เหมาะสม ประเทศไทยในปี 2026 จึงถือได้ว่าได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความสามารถด้านการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง จากประเทศผู้นำเข้าอาวุธกลายมาเป็นประเทศที่สามารถผลิตอาวุธที่ทันสมัยและมีความสามารถสูงด้วยตนเอง ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ไม่ใช่เพียงของกองทัพเท่านั้น แต่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ในอนาคตระบบจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาโดยไทยอาจถูกปรับปรุงให้มีขีดความสามารถสูงขึ้น เช่นการติดตั้งระบบนำวิถีด้วยดาวเทียม ระบบควบคุมด้วย AI หรือแม้แต่การเชื่อมต่อกับระบบรบไร้คนขับเพื่อเพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงต่อกำลังพล ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้ล้าหลังในเวทีอาวุธยุทโธปกรณ์อีกต่อไป แต่สามารถก้าวสู่เวทีนานาชาติในฐานะผู้พัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยและมีมาตรฐานระดับโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับประเทศชาติในอนาคต